วันนี้จะมากิน นมตราหมีกันนะ เดี๋ยวเราจะแกะก่อนในนมตราหมีของเราแบบกล่องใหญ่มากโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยววางกล้องไว้ก่อน โอเคทุกคนวันนี้กินนมหมีกัน โอ้ยฮะ ขยะแม่งเดี๋ยวเราค่อยเก็บนะ
น้ำมะนาว
เอ้ยเก็บเลยดีกว่า กินนมตราหมีกัน
พันปีแล้วน่ะเวลาบีบไปขวดแล้วก็ไม่นั่นไม่ใช้
อร่อยมากเลยเป็น
มันต้องมาใส่ นี่เว้ยถุงหยอดที่เป็น
รส สตรอเบอรี่นะ
ชิ้นๆน่ะถุงหยอดที่มันเป็นก้อนๆเราจะได้เอาออกมาใช้ทีละก้อนทีละก้อน
ดึงอยากแบบนึง
โอเคพี่เอ๋ สวัสดีครับ
นมตราหมีอร่อยมาก ที่ทุกคนเราก็อิ่มแล้วแต่ที่เหลือเรากินหลังจากจบคลิปนี้ แค่นี้แหละขอจบการแสดงแค่นี้ขอบคุณครับ